ใครอยากให้ทำไอซิ่งสตรอเบอรี่คะมารวมตัวกันตรงนี้เลยค่ะ เราจะมาทำให้ดูว่าทำไมเราถึงไม่มีไอซิ่งสตรอเบอรี่สักที ก่อนอื่นเราต้องล้างสตรอเบอรี่ให้สะอาดก่อนนะคะ แช่เบกกิ้งโซดาสัก 30 นาที แล้วก็ล้างล้างถูถูให้สะอาดเลยนะคะ ล้างรอบเดียวไม่พอนะคะ แนะนำให้ไปล้างน้ำสะอาดอีกสัก10ล้านรอบ สมมุติว่าล้างครบแล้วเราจะเอามาไปตัดหัว ไม่ใช่ เราจะไปเด็ดขั้วมันออกนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมเขียงแล้วก็มีดมาหั่นกัน มาหั่นสตรอเบอรี่กันดีกว่าค่ะ หั่นให้บางๆ บางแน่นะวิ เอาเป็นว่าหั่นให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะ ตอนเอาไปตากเนี่ยมันจะได้แห้งเร็วๆ สมมุติว่าหั่นเสร็จแล้ว สมมติอีกแล้วเหรอ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ น่ากินมาก อยากกินซะตั้งแต่ตรงนี้เลยแต่ไม่ได้นะคะ เราต้องเอาไปตากแดด เรียงสตรอเบอรี่แบบนี้ภาพคุ้นๆ เหมือนจะ flashback ไปตอนเรียงกล้วยยังไงไม่รู้ จุดจบจะเป็นเหมือนตอนทำไอซิ่งกล้วยหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน เราจะวน loop เดิมคือการเอาไปตากแดดแบบนี้จ้า แดดแบบนี้สตรอเบอรี่ต้องแห้งแน่ๆ จุดจบไม่เหมือนกล้วยหรอก ตากไว้แล้วก็ต้องคอยมาเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้เราตากเอาไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ดูเหมือนจะแห้งใช่ไหมคะ แต่มันยังแห้งไม่สุดเพื่อเอาเข้าเตาอบสิคะเครื่อง